เครื่องบินบทนำ กำเนิดแห่งขุนพลเหล็กจากสวีเดน ในโลกของอาวุธยุทธภัณฑ์ทางอากาศเครื่องบินขับไล่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอธิปไตยทางทหาร JAS สามสิบเก้า Gripen หรือที่รู้จักกันในชื่อ Gripen คือหนึ่งในผลงานวิศวกรรมอันชาญฉลาดจากประเทศสวีเดนที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่มีสมรรถนะสูง แต่ใช้ต้นทุนการปฏิบัติการต่ำกว่าประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย Gripen รุ่น JAS สามสิบเก้า ซี ดี คือรุ่นหลักที่ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศของหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ซึ่งนำเข้ามาเป็นเครื่องบินขับไล่แนวหน้าแทนที่ เอฟ ห้า ที่ประจำการมายาวนาน เกียร์จุดเริ่มต้นของโครงการ Gripen หลังสงครามเย็นสวีเดนต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่น บริษัทซอจึงเริ่มโครงการ JAS ซึ่งย่อมาจาก Jakt ขับไล่ Attack โจมตี และ Spaning ลาดตระเวน ผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินรุ่นใหม่ที่รวมความสามารถทั้ง สาม ด้านไว้ในลำเดียว นั่นคือ Gripen เครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่สามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นๆได้และยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อันล้ำสมัย เครื่องบินเล็กการพัฒนาและรุ่นย่อย รุ่นแรกที่เข้าสู่การใช้งานคือ JAS สามสิบเก้า เอ บี ก่อนที่จะมีการพัฒนาต่อยอดสู่รุ่น JAS สามสิบเก้า ซี ดี ซึ่งได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ทั้งด้านโครงสร้างระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ JAS สามสิบเก้า ซี เป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยวสำหรับภารกิจรบจริง JAS สามสิบเก้า ดี เป็นรุ่น สอง ที่นั่งใช้สำหรับฝึกนักบิน หรือปฏิบัติภารกิจร่วม รุ่น ซี ดี ยังได้รับการอัปเกรดระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ทำให้สามารถประสานงานกับเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการรบยุคใหม่ หลอดไฟฟ้าเทคโนโลยีและสมรรถนะ JAS สามสิบเก้า ซี ดี ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Volvo เอ็ม สิบสอง ที่มีแรงขับสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์สามารถทำความเร็วได้มากกว่า มอกสอง หรือกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเพราะใช้วัสดุคอมโพสิต และยังมีระบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมมีความแม่นยำสูงแม้ ในสภาพการบินที่ยากลำบาก Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิดทั้ง อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม และ ไอ ไอ เอส ที อาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นเช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มริก รวมถึงระเบิดนำวิถีและปืนกล ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ Pulse DOPPLER Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ ในทุกสภาพอากาศและติดตามได้หลายเป้าพร้อมกัน จานดาวเทียมความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมโยงข้อมูล หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen คือระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Tactical Data Link ที ดี แอล ที่ช่วยให้เครื่องบินแต่ละลำสามารถแชร์ข้อมูลทางยุทธวิธีเช่นตำแหน่งข้าศึกหรือเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้ทำให้ Gripen สามารถรบได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีจำนวนน้อยกว่าศัตรูเพราะทุกลำสามารถมองเห็นสนามรบเดียวกัน ไทย Gripen ในกองทัพอากาศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จัดหาเครื่องบิน Gripen รุ่น JAS สามสิบเก้า ซี ดี มาประจำการในฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี เครื่องบิน Gripen ของไทยถูกนำมาแทนที่ เอฟ ห้า อี เอฟ ที่ประจำการมานานหลายสิบปีทำให้กำลังรบทางอากาศของไทยก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้น นอกจากนี้ไทยยังได้รับระบบควบคุมการรบ ยู ดี เอ